มาแปหอนำมอมาใครจะได้ทายก่อน
เชิบมาจ้ะ
หมูค่ะ
หมู
ค่ะ
ไม่มีจ้า
หมาค่ะ
หมาไม่มีจ้า
นั่นค่อยว่าเลยเมาค่ะ
เมา
ค่ะ
เมาไม่มีจ้า
หมานจ้ะ หมาน
ค่ะ
หมออานอหมานจ้ะ
ไม่มีจ้า
หมอค่ะหอหอ หอมอ
ไม่มีจ้า
หอ
ไหมจ้ะ
สะกดค่ะ
หมอไอ้ไหม
ไม่มีจ้ะ
<laughs>
หมัดค่ะ หอมออะดอหมัด
ไม่มีจ้ะ
มันแล้วใช่ไหม ไม่จ้ะ หมอไอ้ไหมไม่โทรไม่จ้ะ
มีจ้ะ
โอ้
เท่าไหร่จ้ะ
สี่
อุ้ยสี่
ไม่
ใจเย็นนะ
พุทโธ พุทโอ้ใครอยู่ จะไม่แล้วแม่นบ่
แมน
มีค่ะมี หอมออีไม่เอกมี
ไม่มีจ้ะ
ห่วย
หมันจะมีไหมหมันค่ะ หมออันหมัน
หมออันนี้บ่หมออาติ
หมออันหมัน
มัดกลับไปแล้วเดี๋ยวเด้อค่ะ โอ้คิดไว้คิดมาอย่างดีมิดอิงติ้ง ไม่ค่ะ สละไอไม่มาไล่หอยหีบหม้อมาไม่เอกค่ะ
มีจ้า ห้าเลยจ้ะยายแป
นึกวันว่าศูนย์ตัวไก่เบิดหายใจพุทโธให้หน่อย
พุทอโธ
โอ้ยเศร้าถั่วกัน โอ้
พุทอโธโอ้ได้อยู่ อ่ะได้ ป้าดโอ้มัน หมอบนี่บ่ค่ะหมอบค่ะ
สะกดค่ะ
หมออ หมออบ่หมอบ
หมอบไม่มีจ้า
หมอบกับบ่มี
หมอบ หมอนค่ะ หอมออนอหมอน
ไม่มีจ้ะ
ไม่จ้ะหมออาหมาหมายอหมายไม่โทรไม่
ไม่มีจ้ะ
เหม็นค่ะ สะกดทางไหนวะหอย อะ
หมอ
หอมอเอนอเหม็น
เหม็นแล้ว
ว้าย
มี
ทวน อย่าว่าศูนย์เด้อโอ้ โอ้ยหนึ่งกับบ่มีความหมาย
หมูมีไหมคะหมออูหมูไม่เอกหมู
ไม่มีจ้ะ
หมูเตี๋ย หมูแล้ว งามงามงามเดี๋ยวนะค่ะเลี้ยวหาก่อนว่ามันอยู่มุมใดคอยคิดบ่ออกหาแต่ไปไม่ เหม็นแล้ว ไม้ค่ะ หอนมอสระอายอ
ไม่มีจ้ะ
หมาย
หมวดจ้ะ หมออัวหมัวหมัวดอหมวด
ไม่มีจ้ะ
ข่อยกับเจ้านี่พาบันกันเนาะไก่แลกออกบ่เหรอจะมาหมวดแล้วแม่นบ่
หมวดกับไปมู่กับไป
แมบ
<laughs>
แมบหอ หอแอ
หอนมอ
หอนมอเอ แมบ
ไม่มีจ้า
แมบแล้วเหรอ
โอ้ยจะเป็นว่าข่อยเว้ายากใคร
หมุนค่ะ
เออ
หมออูหมออูนอหมุน
หอนมอ
หอนำมอ
หอนมอ
หอนำมออูหูอู
โอ้ ยโอ้เจ้าอย่าเอามาเด้อคำถามนี่จะเป็นข่อยไปยากค่ะ
หมออูหมูหมูนอหมุนจ้ะ
มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ว่าหมุนมี
มินบ่มีโอ้ เท่าไหร่จ้ะ
สองค่ะ
โอ้ยมี
สองกันยังดี
มินบ่มูหมูบ่มิน
โอ้ยเธอ
ใจเย็น
โอ้ยบ่ได้ดอก เมื่อเนี่ยบ่หมาน
หมุนแล้วแม่นบ่
จ้า
มนค่ะ
หมุน
มนหอนมอนอไม่เอกมน
ไม่มีจ้ะ
หมับมีไหมคะ
เหรอ
สะกดค่ะ
หมออะมอหมับ
ไม่มีจ้ะหมับหมายถึงอะไร
มับแมบมัน มับไปนะ
ยายแปรค่ะ
หมุนไม่มีหมองมีไหมคะหอมองอหมอง
ไม่มีจ้ะ
เหมามีไหมคะเหมาอ่ะ
ไม่มีจ้ะ
หมวกค่ะ
มีจ้า
หมวกมันต้องมีสิ
สะกดค่ะ
หอนำมอวกอหมวก
หอนำหมอหมวกมาสามจ้ะ
หมอหัวก็หม
หออวกกูโอ้ยพาข่อยว่าไปทั่ว ถ้าชุ่มนี่เอาไก่แลกออก โอ้ย โอ้ย โอ้ยสามโมมันจักดอก
มานี่กันสิ อ่า มินมีบ่ค่ะ มิน
เมียน
มินค่ะ
แปลว่าอย่างเมียน
มันอยู่มินโพดแหม
อ๋อหมายถึงว่า
มันนั่งมินนั่งหมอ
มันอยู่แบบ มันจะตกใช่ไหมคะ
จ้ามันอยู่มินมินแหม
โอ้ ยจักภาษาอีหยังนะ
จ้า
ใช่ไหม
จ้าริมอยู่ตรงริม
มินภาษาอีสานแปลว่าริม
จ้า
สะกดสิคะ
หิม
มินเหรอคะหมออีนอมินไม่เอกมิน
หอน้ำหม้อไปไหม
หมออีนอมินไม่โถม
ไม่มีจ้า
หมีค่ะหมีหอนำมอสระอีหมี
มอหมี
จ้า
หมี
หมี
สี่เลยจ้า
อุสวา สิได้บ่นอซีก็ได้
อ่า
เดี๋ยว
<laughs>
มันคือบ่หมานแท้
ว้ายเขาอีหลีตัวล่ะ
เออนั่น
เหมือนมีไหมคะเหมือนน่ะ
สะกดค่ะ
หมอเอือนอเหมือนจ้า
มีจ้า เมาเลย
เท่าไหร่จ้า
0จ้ะ
ป้า หมางค่ะหมางหอนมอสลางอ
ไม่มีจ้ะ
หมวยมีไหมคะ หมออวยหมออัวหมัวหมัวยอหมวยจ้า
เออว่า อย่านะอย่าออกยอยักษ์นะ
เท่าไหร่จ้า
ไม่จ้ะยาย
ป้าดหก
เฮ้อหกโอ้ยสิได้บ่ละแปสันคือย้อนบ่ได้
พุทธเข้า พุทธ
หนึ่ง
พุทธ
โอ้อาอา
โอ้
โอ้ อาตัวไหนแล้วเธอ
เอา
ฉันย้อนได้จากลูกแล้ว
สุดท้ายค่ะ
ลูก
โอ้ ได้3ลูกแล้ว
จ้าสี่ลูกนี้
เอาได้อีกสี่อีก เอาอีก2หน่วย
สี่แล้วเนาะห้า ห้า
ปาด
หก ตึงแต่แต่ตึงตึงตึง
ท่านในชนะอยู่
หม้อค่ะหม้อ
ดีใจว่าได้ลูกหลายเนาะ
หอนำมอสระโอเอาอ้ออ่างไม่โทรค่ะ
มีจ้ะ
เออ
3จ้า
โอ้ใครอยู่ มันเนี่ย
หมอแล้ว
ฉันก็มาหลายแล้วเด้หมอก็ได้
หมอว่าแม่นหมอ
นี่ โอ้หมึกค่ะมีบ่ค่ะหมึก
หมึก
หมออือก็หมึกค่ะ
ไม่มีจ้า
หมึกบ่มีแล้วมันล่ะคะหออะโอหอนมอสระอะนอ
มันไม่มีจ้า
มันมีบ่ค่ะมันนะ
มันยัง
มัน
มันค่ะ
คู่มันเนี่ย
แม่นคู่มั่นคู่หมายนี่ล่ะ
ไม่มีจ้า
โอ้ยก็จักสิไปจังใดเนาะข่อยก็ได้มันไม่มีมันบ่แม่นมันเด้เดี๋ยวนี้มันไม่มี
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะหมกค่ะหมกหอมอกอหมก
โอ้หมก
หมก
หมกแล้วเหรอ
หมกหมอน
หมกหมอ
แซ่บ
วันนี้ข่อยสิไปกินหยังอีกล่ะ
เอาแล้วแต่เจ้าสิกินแล้วมังหัน
ข่อยก็สิกิน
กินหยัง
หมอมีบ่ค่ะ
เอามากินหยังหมอข่อย
ไม่มีจ้า
มาค่ะมา
หมากไม่มีจ้า
หมากบ่มีหมื่นมีบ่ค่ะ
หมื่นแค่แรกเนี่ย
กดค่ะ
หมออือมือมือนอหมื่นไม่เอกหมื่น
แปลว่าอะไร
แปลว่าเงินหมื่นเงินแสนนี่ค่ะ
โอ้ค่อยความหมายค่อยว่ามันจะหมื่นแค่แรก
โอ้
โอ้
นึกว่าแปลว่ารื่น
หมื่น นั่นแหละหมื่น
หมื่นทื่อเท่าไหร่
เออ โอ้ยคิดบ่ออก หมอกมีบ่คะ
หมอกมีจ้า
โอ้
1จ้า
เท่าไหร่
ตั้งวันหนึ่ง
ฮะ
ไม่ใช่
โอ้ย7
ว้ายแต่เร็ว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 3 ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะลืมนับให้ด้วย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้ ปาด หกแล้วเจ็ดนำเธอ
1
ปาด โอ้
2
คือแม่นแต่ว่ามือแม่ปาด
3
ได้เบิดดิ
4
โอ้ยล้มอีหลีโอ้
5
โอ้
6
ปาดแปรเจ้าคือหมานเด้
7ว้าว้าว้า
อุ้ย หมางหมางหมางจริงๆหมางมาก
ฮะ หมางกับหมานเด้ออย่าหมาเด้อ
หมาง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 
ข่อยว่างหันข่อยไปฮอดหมอกแล้ว มันจะแม่นหยังอีกบัน
หมอกแล้วกะ
เออเอาไปเจ้า
หมอกแล้วก็หมองมีไหมคะ
มองไม่มีค่ะ
หมองไม่มี
หมวดมีไหมคะ
หมวดไม่มีค่ะ
หมองไม่มี หม่นมีไหมคะ
มนไปแล้ว
ไม่มีจ้า
ดีมนเข้าไปแล้ว
หมดค่ะหมดหมดหอมอค่ะหมด
มีจ้า
โอ
ว้าหม้ด
หมดมี
หอมอดอ
สองจ้า
อ๋อสองกับมีขาอยู่เด้อ
หนึ่ง
มีขาขนาดเลย
สองว้าวว้าว
โอ้
เบาเร็ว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 เอาข่อยคือส่งเลย
ตือได้แต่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 
มารอบนี้ขอนับก่อน
โอ้ยดูแล้วก็รู้ว่าคุณแปรชนะ
อย่าเอาดูเอาจับไว้
นะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะ
โอ้ยดูสีชมพูน้อยๆ
ดูสีชมพูเลยค่ะชมพูน่าจะไม่ถึงยายแป
ค่ะ
ไม่ถึง
ชนะ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
น้อยๆไปเลยจ้า
เบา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 
มันอยู่ที่ตรงนี้เกมของเราน่ะ
เพศนะมันไม่สำคัญจะได้ไหม
อันมันสำคัญว่าสิได้บ่เรียน
ได้ ตึงตึง ได้ได้ได้
ได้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 
ได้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 ตึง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 
ได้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 ต่ำ จด 500จด 1,000แต่ว่าข่อยว่าบ่ฮอดเฮ้ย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 ไหลไปไหลไป
อะตึงอะตึงตึงตึง โอ้ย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  50ก็ดีอยู่แต่เธอก็ได้อีกครั้งหนึ่งอยู่
โอ้ย ข้างหนึ่งเห็นยัง
ไป ให้ได้ห้าห้า
เดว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 พัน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 ห้าไม่เอาจะเอาพัน 500ไม่เอาจะเอาพัน500 ไม่เอาพันเรียน
ไปไปได้ห้าพันพันละพันพันมา 500 5,000 พันพันละ 500 500
ผู้ใดจักบาท
โอ้ย
ยายแปรมีโอกาสครั้งสุดท้ายนะคะ
ตัวฉันแล้วตัวฉันแล้วตึงตึง
มาเลยจ้า
ข่อยบ่มั่นใจเลี่ยน
ตึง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 
เอาแห้งๆเลี่ยน
ตึงตึง
นานเตวเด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 วตับตาเดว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 ตับตับ